สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมมีคอนเทนต์พิเศษนะครับ ที่จะมา ทำกับรถเจ้า ROCCO คันนี้นะ นี่คือครั้งแรกนะครับที่ผมจะลอง ไปเติมน้ำมัน B7 Premium นะครับ เติมแบบเต็มถังเลยนะครับว่าผมจะใช้ เงินในการเติมน้ำมันเต็มถังของตัวเจ้า TOYOTA ROCCO สองจุดสี่ AT นะครับ ตัวใหม่นะครับ สองพันยี่สิบสอง เนี่ยจะใช้เงินเติมไปทั้งหมดกี่บาทนะครับ รถตอนนี้มันขึ้นโชว์อยู่หน้าปัดว่าวิ่งได้อีก สี่ กิโลเมตรนะครับ จากจากจุดที่ผมจอดรถไปที่ปั๊มก็น่าจะราวๆประมาณ สี่ กิโลเมตรเหมือนกัน เราจะรอดูนะครับว่าผมจะขับถึงปั๊มไหม สี่ กิโลเมตร แล้วก็จะใช้เงินในการเติมน้ำมัน B7 Premium เนี่ยกี่บาทนะครับ เราไปดูกันครับผม ผมสตาร์ทเครื่องแล้วนะครับ นี่คือ เกจโชว์น้ำมันนะครับ อันนี้ผมจะยังไม่ reset นะ ผมจะไป reset ตอนเติมน้ำมันนะฮะ ผมจะไป reset trip A นะครับ อันนี้ trip B กดตัวนี้ อันนี้ อันนี้เป็นทริปรวม trip A ผมจะ reset trip A แล้วก็ <laughs> ตอนนี้นะฮะ มันขึ้นว่าผมวิ่งได้แค่อีกหนึ่งกิโลเมตรนะฮะ หนึ่งอีกหนึ่งกิโลเมตรแล้วตอนนี้ปั๊มน้ำมันห่างจากผมประมาณสักสี่กิโลนะ รอดูแล้วว่าผมจะถึงปั๊มหรือเปล่านะครับ ในหน้าจอเกจนะฮะ มันเข็มเข็มยังมันมันยังไม่ตก ไปถึงขีดขาวสักเท่าไหร่นะฮะ แต่พอมาดูหน้าจอการคำนวณข้อมูลการขับขี่อันเนี้ย มันไม่ขึ้นกิโลให้ผมแล้วนะว่าผมวิ่งได้กี่กิโลนะครับ มันขึ้นเป็นแบบขีดลบเลย คือไม่คำนวณให้ผมละ ตอนนี้ไม่คำนวณให้ผมแล้ว โอ้โห เสียวเหมือนกันนะครับเนี่ยว่าจะถึงป่ะเนี่ย อันนี้ผมกำลังขับที่ปั๊มน้ำน้ำมันนะลุ้นเหมือนกันครับว่าจะถึงหรือเปล่านะครับ เพราะว่าตัวข้อมูลการขับขี่เนี่ยมัน reset ให้ผมเป็นศูนย์ไปเรียบร้อยแล้ว ไม่ไม่คำนวณแล้ว แต่ว่าตรงที่เกจหน้าจอเนี่ย เข็มยังไม่ตกเข็มขาวดีสักเท่าไหร่ แต่ผม คิด ว่ามันน่าจะขับต่อได้สักยี่สิบกิโลนะ อันนี้ อันนี้ มันน่าจะมีตัว reserve ให้อยู่ แต่เอาเป็นว่า <laughs> ถ้าตัวคำนวณมันศูนย์กิโลเนี่ยก็เพื่อนๆก็น่าจะเติมน้ำมันได้แล้วแหละ แต่ผมอยากจะลองดูซิว่า เอาให้มันเกลี้ยงถังเท่าที่จะทำได้นะ ว่ามันจะเติม ไปทั้งหมดกี่บาท รอบนี้ผมจะเติมน้ำมัน B7 Premium นะครับก็จะไปเติมที่ปั๊มปตทนะครับ รู้สึกว่า B7 Premium ตอนนี้วันนี้ ราคาน้ำมันอยู่ที่ประมาณ สามสิบเก้าจุดห้า บาทนะฮะ ส่วนตัว B7 ธรรมดาอยู่ที่ สามสิบจุดห้า บาท ห่างกันประมาณ เก้า บาทเลยนะต่อลิตรนะ และผมจะลองดูซิว่า ไอ้เติม บี เจ็ด Premium เนี่ยถังหนึ่งเลยเนี่ย ผมผมจะไม่เติมน้ำมันอื่นเลยนะ ผมจะวิ่งได้ทั้งหมดกี่กิโลนะฮะ ทั้งหมดกี่กิโลนะ แล้วในคลิปถัดไปเนี่ย ผมจะเติมน้ำมัน บี เจ็ด ธรรมดา อ่า บี เจ็ด ธรรมดา แล้วผมจะวิ่งได้ประมาณกี่กิโล แล้วเราลองมาเปรียบเทียบกันดูนะครับ แต่วันนี้จะเติม บี เจ็ด Premium นะครับ เดี๋ยวขอขับขี่รถก่อนนะครับ ใช้ความเร็วคงที่ครับอีกประมาณ สาม กิโลครับ อยู่ข้างหน้าจะถึงนะ เข็มเริ่มตกมาแล้วนะฮะ อ่ามาที่ตัว E แล้ว ผมยังใช้ความเร็วคงที่ประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ การขับขี่ผม จะอยู่ที่ประมาณตอนนี้นะเห็นแถบสีแดงไหมฮะ แถบสีแดงนี่คือมันคำนวณ real time นะ ผมจะเหยียบอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรนะฮะ อ่า นี่คือข้อมูลการขับขี่ของผมนะครับ ข้อมูลการขับขี่จะเป็นแท่ง แท่งละหนึ่งนาทีนะหนึ่งนาทีก็จะขึ้นแท่งหนึ่งอ่า ตอนนี้แท่งขวามือสุดเลยเป็นแท่งใหญ่ๆเนี่ยคือเป็น real time การเหยียบคันเร่งของเราว่าอยู่ที่กี่กิโลเมตรต่อลิตร ส่วนแท่งเล็กๆถัดมาติดกับกราฟเนี่ย แท่งละนาที แท่งขวาสุดเนี่ยจะเป็นที่ผม หนึ่งนาทีที่แล้วผมเหยียบไปคือ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรนะฮะ อ่า ข้างหน้านะครับ ปั๊มอยู่ข้างหน้านะ ปั๊มอยู่ข้างหน้าผมนะเดี๋ยวจะถึงแล้วนะครับ นี่น้ำมันก็ตกมาเรื่อยๆนะฮะ จะถึงแล้วครับเพื่อนๆข้างหน้า อ่าประมาณสักสี่ร้อยเมตรนะฮะ ข้างหน้า ปั๊มปตทนะครับ ตอนนี้ผมยกคันเร่งแล้วนะฮะ ตอนนี้ผมยกคันเร่งแล้วมันจะเป็นอัตราการสิ้นเปลืองที่สามสิบกิโลเมตรต่อลิตร ชึบชึบ ยกคันเร่งแล้ว ปั๊มปตทนะครับจะเติม เฮ้ยมีไหมเนี่ย โอเคเฮ้ย บี เจ็ด Premium ดูราคาน้ำมัน สามสิบหกจุดห้าห้า นะครับ บี เจ็ด Premium นะฮะวันนี้ เราจะเติม บี เจ็ด Premium นะครับ เดี๋ยวหาหัวหัวเติมก่อนโอ้เจอละ มีหัวเดียวด้วย บี เจ็ด Premium เอาไปฝั่งนู้นดีกว่า มีหัวเดียว สามสิบหกจุดห้าห้า นะครับ ส่วนตัว บี เจ็ด ธรรมดานี่อยู่ที่ สามสิบจุดห้า เดี๋ยว โอ B เจ็ด Premium เต็มถังครับ เดี๋ยวให้น้องเติม B เจ็ด Premium นะ บี เจ็ด Premium นะ สามสิบหกจุดห้าห้า บาทนะครับ ตอนนี้เติมไปแล้ว สี่สิบห้า ลิตรนะครับ หนึ่งพันหกร้อย นะฮะ จะดูซิว่าเต็มถังนี่เราจะใช้น้ำมันไปกี่บาทนะครับ ถังนี้น่าจะประมาณหกสิบห้า ลิตรนะฮะ ตอนนี้มันดีดอยู่ที่ หกสิบห้าจุดสาม นะ เรา ได้ สองพันสี่ร้อย ทีนี้น้องกำลังเติมให้นะครับ คำนวณที่ สองพันสี่ร้อย นะฮะ โอ้ สองพันสี่ร้อย ได้ หกสิบห้าจุดหกหก ลิตรนะฮะ น้ำมันลิตรละ สามสิบหกจุดห้า บาท เดี๋ยวจะมาจ่ายตังค์กันแล้วครับผม
ครับผมรับมาเป็นบัตรเครดิตพร้อม Blue Card นะครับ
ครับผมเรียบร้อยแล้วครับสำหรับการเติมน้ำมัน ROCCO เต็มถังนะฮะ บี เจ็ด Premium นะครับ เติมไป สองพันสี่ร้อย บาทนะครับ ได้ไป หกสิบห้าจุดหกหก ลิตรนะ แต่ถังนี้น่าจะความจุที่ หกสิบห้า ลิตรนะครับ น้ำมันอยู่ที่ สามสิบหกจุดห้าห้า บาทนะครับ มาดูกันนะว่า หลังจากนี้ต่อไปแล้วผมจะวิ่งได้กี่กิโลนะครับ ตอนนี้เราก็พอรู้กันแล้วว่าตอนนี้น้ำมันเต็มถังของ ROCCO เนี่ยคือความจุ หกสิบห้า ลิตร แต่มันได้หน่อยประมาณประมาณ หกร้อย ซีซี อืม แล้วก็ผมเติมน้ำมันไปวันนี้ สองพันสี่ร้อย บาทนะครับ โอเคนะครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ